ราคาน้ำมันร่วมกับกลุ่มตะวันออกกลางนะครับที่นำโดยซาอุดีอาระเบียที่ชื่อว่ากลุ่ม OPEC Plus นะครับทำให้ราคาน้ำมันตอนนี้พุ่งสูงขึ้นในฝั่งสหภาพยุโรปประเทศไหนแข็งข้อกับทางรัสเซียรัสเซียก็จะปฏิเสธขายน้ำมันทำให้ประเทศนั้นจะต้องเผชิญกับอัตราเงินเฟ้อราคาน้ำมันที่สูงขึ้นราคาค่าไฟฟ้าที่สูงขึ้นรวมทั้งค่าประปาด้วย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศก็ มีประเด็นทั้งสังคมเศรษฐกิจ รวมทั้งเรื่องของการเมืองที่น่าสนใจครับ เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์จีนก็มีการฟื้นนะครับ บริการรถไฟ High Speed ฮ่องกงนะครับเดินหน้าเต็มสูบ ยกเลิกจำกัดการเดินทาง สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าจีนฟื้นบริการรถไฟความเร็วสูงนะครับเชื่อมต่อฮ่องกงเป็นครั้งแรก จากโควิด -19 เริ่มระบาด ขณะเดินหน้ายกเลิกการจำกัดการเดินทางท่ามกลางการระบาดใหญ่ทั่วประเทศ หลังจากปักกิ่งเพิ่งประกาศยอมรับว่ามีผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ในโรงพยาบาลเกือบ 60,000 คน นะครับ Prince Harry ก็มีการเชื่อว่า จะถูกทรงสร้างให้เป็นตัวสำรองนะครับอวัยวะอะไหล่ แก่ พระเชษฐาวิลเลียมอาจจะไตหรือเป็นกระดูก เจ้าชายแฮร์รี่ทรงเป็นเอามากฮะทรงมโน ไปได้อย่างไม่น่าเชื่อ อย่าหากมิใช่ว่าทรงเขียนไว้ในบันทึกความทรงจำของพระองค์เอง ก็ไม่น่าจะมีผู้ใดคาดคิดว่าพระองค์จะทรงด้อยค่าในตนเอง ได้อย่างเหลือเชื่อทั้งนี้ในความเป็นเด็กกำพร้าแม่ วัยรุ่นเกเร ทหารผ่านศึก ราชนุกูลไร้สุขและอื่นๆของเจ้าชายแฮร์รี่นั้น ปมร้าว ใจเหนืออื่นใดมีอยู่ว่าพระองค์ทรงไม่พึงพอใจ ที่ทรงได้รับน้อยกว่าพระเชษฐาแม้พระองค์จะทรงได้รับเสรีภาพที่จะใช้ชีวิตได้มากกว่า อีกทั้งยังไม่ต้องการเป็นเจ้าชายสำรองให้แก่พระเชษฐาวิลเลียมนะครับผู้เป็นรัชทายาทองค์หลัก แห่งราชบัลลังก์อังกฤษ แต่ที่ชวนอึ้ง อย่างยิ่งในข้อที่ว่าพระองค์เชื่อว่าพระองค์จะถูกให้กำเนิดมาเป็นอวัยวะอะไร นะครับถวายให้แก่พระเชษฐานะครับเป็นหนังสือที่เขียนเล่ามากมายด้วยเชิง ชิงดีชิงเด่นเจ้าชายวิลเลียมกับเจ้าชายเฮลี่ทรงมุ่งมั่น จะต้องชนะเสมอฮะ AP รายงานและเล่าเรื่องเกร็ดชีวิต ที่ทรงไฟกับพระเชษฐาวิลเลียมที่เกิดขึ้นในขณะที่วลาดาเมียปูตินก็เป็นปลื้ม ปรากฏว่าชมกองทัพของรัสเซียนะครับยึดเมืองยูเครนสำเร็จนาโต้นั่งไม่ติดรับปากจะจัดอาวุธให้กับยูเครนเพิ่มเติม เคียฟ สามารถคาดหมายได้เลยว่าบรรดาชาติตะวันตกจะส่งอาวุธหนักให้เพิ่มเติมในเร็ววันนี้นะครับจากคำยืนยันของนาโต้ขณะที่ประธานาธิบดีวลาดาเมียปูตินแห่งรัสเซีย ยกย่องกองกำลังมอสโกหลังกล่าวอ้างยึดเมืองแห่งนี้ของยูเครนประสบความสำเร็จ ขณะเดียวกันนะครับวอชิงตันก็ประณามเหตุรัสเซียยิงขีปนาวุธใส่อาคารที่พักแห่งหนึ่งในเมืองดานีโปร ทางภาคตะวันออกของยูเครน1วันก่อนหน้านี้ซึ่งเวลานี้ยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมเป็น30รายแล้วเจ้าที่หน่วยกู้ภัยกำลังเดินหน้าค้นหาผู้รอดชีวิตเพิ่มเติมนะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่มีการเผยแพร่คลิป นะครับนาทีชีวิตเครื่องบินเนปาลดิ่งเฉียดเมืองโมงโลกนะครับพบแล้ว67ศพเลยทีเดียว ยืนยันนะครับมีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย67ราย หลังเครื่องบินลำหนึ่งพร้อมผู้โดยสารและลูกเรือจำนวน72คนประสบอุบัติเหตุโมงโลกในเนปาลนะครับส่วนที่เหลือยังคงสูญหายจากการเปิดเผยของตำรวจเหตุการณ์นี้ถือเป็นหายนะด้านการบินครั้งเลวร้ายที่สุดของประเทศ แถบเทือกเขาหิมาลัยแห่งนี้ในรอบกว่า3ทศวรรษที่ผ่านมา ในขณะที่สงครามข้ามฟาก นะครับนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นเตือนนะครับมหาอำนาจตะวันเอเชียตะวันออกอาจเป็นเหมือนยูเครนในเวอร์ชั่น 2.0 นายฟูมิโอะ คิชิดะนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นเอ่ยปากเตือนบรรดามหาอำนาจตะวันตกว่าเอเชียตะวันออกกลายเป็นยูเครนเวอร์ชั่นถัดไปในขณะที่เขาเรียกร้องความเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันรับมือกับการพังงาดขึ้นมาของจีน และความก้าวร้าวของเกาหลีเหนือ คิชิดะนะครับซึ่งเริ่มปีปฏิทินญี่ปุ่นในฐานะประธานหมุนเวียนของกลุ่มชาติอุตสาหกรรมชั้นนำ G7 ได้เดินทางเยี่ยมเยือนบรรดาผู้นำของสมาชิกเกือบทั้งหมดยกเว้นเยอรมนีอย่างไรก็ตามเขามี แผนเดินทางเยือนเบอร์ลินเร็วๆนี้หลังจากคราวนี้ต้องประสบปัญหาตารางเวลาทับซ้อนกัน นะครับในขณะที่เมดเวเดฟนะครับซัดนายกญี่ปุ่นทำตัวเป็นขี้ข้า ของสหรัฐอเมริกา นะครับแนะ ให้ไปคว้านท้องฆ่าตัวตายเสีย อดีตประธานาธิบดีของรัสเซียออกมากล่าวหา นายกรัฐมนตรีฟูจิโอะคิชิดะแห่งญี่ปุ่นว่าทำตัวเป็นเบี้ยล่างของสหรัฐอเมริกา อย่างน่าอับอายนะครับและสมควรที่จะปลิดชีพตัวเองวิธีการคว้านท้อง ตามแบบนักรบของซามูไร ในของโจไบเดนร้องศาลห้ามลูกสาว4 ขวบนะครับที่เกิดจากนักเต้นระบำเปื้องผ้าใช้นามสกุลของตนเอง ฮันเตอร์ไบเดนบุตรชายประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาขอให้ผู้พิพากษาศาลรัฐ อาร์คันซอสั่งห้าม ลูกสาววัย4 ขวบที่เกิดจากนักเต้นระบำเปื้องผ้า ใช้นามสกุลไบเดนตามรายงานของสำนักพิมพ์นิวยอร์กโพสต์นะครับรายงานระบุว่าฮันเตอร์ไบเดนได้ยื่นคำร้องต่อศาลเมื่อวันที่ 6 มกราคม โดยให้เหตุผลว่าการใช้นามสกุลของเขาจะทำให้เด็กไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างสงบสุข นะครับ อันเดนโรเบิร์ตนะครับซึ่งเป็นมารดาของเด็กได้ร้องต่อผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ ฮาริเมเยอร์นะครับเมื่อ 27 ธันวาคมปีที่แล้วขอให้ เนวี่โจโรเบิร์ตได้ใช้นามสกุลไบเดนของบิดาโดยเธออ้างว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่อง ผลประโยชน์ส่วนตัวของเด็กเองเนื่องจากนามสกุลไบเดนสื่อถึงการเป็นคนมีการศึกษาประสบความสำเร็จมีเงินทองและมีอำนาจทางการเมือง เว็บไซต์ Daily Mail อ้าง เอกสารคำร้องที่ระบุว่าครอบครัวไบเดนยังไม่ให้การยอมรับเด็กคนนี้ และการอนุญาตให้ใช้นามสกุลไบเดนถือเป็นการแก้ไขข้อผิดพลาด และการละเลยที่ผ่านมา เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วฮะไบเดนได้ลดการจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรสาวคนนี้โดยอ้างว่าสถานะการเงินของเขาตอนนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ทีมทนายของโรเบิร์ตได้ขอให้ฮันเตอร์ไบเดนนะครับเปิดเผยข้อมูลทางการเงินและอื่นๆพร้อมกล่าวหาบุตรชายคนเล็กของผู้นำสหรัฐอเมริกาว่าพยายามปกปิดการเคลื่อนไหวทางการเงิน และยกเรื่องรายได้มาเป็นข้อกล่าวอ้างในการลดค่าดูแลบุตรของตนเอง ในขณะที่พานถึงประชาชนฮะ ตอนนี้ประธานาธิบดีเซเลนสกี้นะครับของยูเครนโวยนะครับชาวรัสเซียขี้ขลาด ไม่กล้าประณามเหตุยิงถล่มตึก ที่พักในยูเครน ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์ เซเลนสกี้ประณามประชาชนชาวรัสเซียที่นิ่งเงียบด้วยความขี้ขลาดไม่กล้าส่งเสียงวิจารณ์เหตุยิงขีปนาวุธถล่มอาคารที่พักอาศัย หลังหนึ่งในเมืองดนีโปรทางภาคตะวันออกของยูเครนในขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตจากการโจมตีดังกล่าวเพิ่มขึ้นอย่างน้อย30ราย เซเลนสกี้กล่าวย้ำระหว่างการปราศัยช่วงค่ำว่ายูเครนได้รับสารแห่งความเห็นใจมากมายทั่วโลก ตามหลังเหตุโจมตีก่อนเปลี่ยนมาพูดถึงชาวรัสเซีย โดยบอกว่าพวกเขาถึงชาวรัสเซียตอนนี้ไม่มีแม้กระทั่งเปล่งคำพูดประณามการก่อการร้าย คุณปิดปากเงียบความขี้ขลาดตาขาวของคุณคุณพยายามรอคอยในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ซึ่งมันจบด้วยข้อเท็จจริงที่ว่าวันหนึ่งข้างหน้าการก่อการร้ายแบบเดียวกันก็จะมาหาคุณเซเลนสกี้ก็กล่าวโจมตีในลักษณะดังกล่าว ในขณะที่การคว่ำบาตรไม่ระคายผิววลาดาเมียร์ปูตินคุยฟุ้งเลยสภาวะเศรษฐกิจของรัสเซียตอนนี้ดีเกินคาด นะครับเชื่ออัตราเงินเฟ้อแตะระดับ 5% ไตรมาสแรก เศรษฐกิจของรัสเซียอยู่ในรูปร่างที่ดีกว่าที่คาดหมายไว้ก่อนหน้านี้และอยู่บนเส้นทางของการมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้น จากคำอวดอ้างของประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ ระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสื่อของรัสเซียนะครับผู้นำยูเครนระบุว่า ทุกตัวบ่งชี้ถึงสภาวะเศรษฐกิจสำคัญส่งสัญญาณว่าเศรษฐกิจของประเทศกำลังมีเสถียรภาพมากขึ้น ประธานาธิบดีของรัสเซียคาดหมายว่าอัตราเงินเฟ้อจะชะลอตัวจาก 11.9% ในปี 2022 จะเหลือราวประมาณ 5% ในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้นอกจากนั้นสิ่งอื่นๆจากการผลิตอุตสาหกรรมก็จะเพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกับภาคเกษตรและการก่อสร้างดังนั้นการทั้งหมดนะ ทั้งมวลสถานการณ์ไม่ใช่แค่มีเสถียรภาพแต่ผมคิดว่าไม่อยู่ในระดับดีก็อยู่ในระดับที่น่าพอใจวลาดาเมียร์ปูตินได้บอกแบบนั้น ในขณะที่ผลการวิจัยนะฮะปรากฏว่าผู้ชายไม่ค่อยมีเซ็กเพิ่มความเสี่ยงเสียชีวิตเร็ว เกินกว่าวัยอันควร การไม่ค่อยมีเพศสัมพันธ์อาจจะเป็นสิ่งที่บ่งชี้ถึงความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นในต่อชีวิตนะฮะในวัยอันควรของบรรดาคุณผู้ชายที่ใช้ชีวิตอยู่ในญี่ปุ่น จากการเปิดเผยของผลการวิจัยฉบับหนึ่งที่มีการเผยแพร่เมื่อไม่นานมานี้ ความสัมพันธ์ที่แน่ชัดระหว่างอัตราการเสียชีวิตกับความใคร่ทางเพศเป็นบางอย่างที่นักวิจัยจำเป็นจะต้องคลายปมต่อไป แต่นักวิจัยคาดเดาว่าแรงขับทางเพศที่ลดลงหรือความไม่รู้สึกทางอยากมีความสัมพันธ์ทางเพศอาจจะเป็นสัญญาณที่จับต้องได้มากขึ้นเกี่ยวกับสุขภาพบอบบางต่างๆจากข้อมูลผลการวิจัยประชาชน 20,000 กับ 969 คนชาย 8,558 คน หญิง 12,411 คนอายุ 40 ปีขึ้นไป ในจังหวัดยามางาตะนะครับซึ่งได้รับการดูแลสุขภาพเป็นประจำตลอดระยะเวลา 6 ปีหลังสุดขณะที่จังหวัดแห่งนี้มีภูมิภาคทางแถบภูเขาของญี่ปุ่น นะฮะเลื่องชื่อในบรรดาบ่อน้ำร้อนวัดและความสวยงามนะครับซึ่งผลการวิจัยก็บอกว่าไม่มีเพศสัมพันธ์น้อยก็มีเสี่ยงโอกาสที่จะเสียชีวิตสูง ในขณะที่ชาวเน็ตก็ขำหนักเลยทีเดียวนะโจเหวินฟะหลิวเจ้อหัวนะครับ โผล่ในลิสต์ตำรวจ ปราบชนกลุ่มน้อยในซินเจียง กลายเป็นโพสต์ที่เกิดไวรัลในสื่อและชาวจีนเอาไปล้อเลียนกันมาก จากเพจ Twitter นะครับที่มีการเผยแพร่ข้อมูลอ้างว่ารายชื่อที่ตำรวจปราบปรามชนกลุ่มน้อยในซินเจียงแต่ดันมีรูปของดาราฮ่องกงรุ่นใหญ่อย่างโจเหวินฟะกับหลิวเจ้อหัวโผล่เข้าไปด้วย หนังสือพิมพ์ South China Morning Post นะครับรายงานว่าวันที่ 6 มกราคมเพจ Twitter ดังกล่าวได้โพสต์ข้อมูลที่อ้างว่าเป็นรายชื่อตำรวจ อูรุมชีกว่า 2,000 นายพร้อมแนบแกลเลอรี่ภาพถ่ายของคนเหล่านี้แต่ทำให้ชาวเน็ต เกาหัวก็คือเป็นดาราซูเปอร์สตาร์2คนที่โผล่เข้ามาใน list ด้วยนะครับความมั่วซั่วชนิดไม่น่าให้อภัยที่ถูกแชร์ต่อทาง Twitter ลามไปยังสื่อโซเชียลมีเดียอื่นๆในจีน จนเกิดเป็นมุกตลกๆมากมายทั้งโจเหวินฟะหลิวเจ้อหัวเคยรับบทเป็นตำรวจฮ่องกงมาแล้วในภาพยนตร์หลายเรื่อง นะครับข้อความหนึ่งที่ระบุว่าขอโทษนะผมเป็นตำรวจ ชาวเน็ตรายหนึ่งนะดังใช้คำพูดเหลียงเฉาเหวยกับ หลิวในภาพยนตร์แนวแอคชั่น thriller นะครับคมสองคมที่เกิดขึ้น ในเชิงปรากฏการณ์นะสิ่งที่น่าสนใจขณะนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นสงครามในยูเครนนะครับสงครามในยูเครนกำลังเป็นประเด็นสำคัญที่ถูกจับตามองมาโดยตลอดส่งผลกระทบต่อพวกเรา โดยเฉพาะเรื่องของพลังงาน นะครับยิ่งทำ สงครามยาวนานเท่าไหร่ฮะราคาพลังงานก็มีแนวโน้มจะพุ่งสูงขึ้นปีนี้พลังงานพุ่งสูงขึ้นเท่าไหร่แนวโน้มปีหน้า ถ้าสงครามไม่หยุด ราคาพลังงานก็จะพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่เรื่องราวของเจ้าชายแฮร์รี่นะครับปรากฏว่าตอนนี้ก็มีการยอมรับในหนังสือส่วนพระองค์นะครับว่ายอมรับว่าเป็นการฝ่ายกันต้องการจะมีอำนาจ นะครับในเรื่องของการแย่งชิงอำนาจเป็นราชทายาทนะฮะซึ่งจะขึ้นเป็นกษัตริย์ของอังกฤษก็เป็นข้อความเป็นหนังสือที่ออกมาแต่โดยส่วนใหญ่ชาวอังกฤษก็แสดงความไม่พอใจ นะครับให้คะแนนติดลบของเจ้าชายสูงถึง 43% ติดลบ 43% ซึ่งมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาและหนังสือดังกล่าว ก็ปรากฏว่าไม่ค่อยได้รับการยอมรับจากคนทั่วโลกในขณะที่ผู้ผลิตหนังสือบอกว่ามีคนซื้อไปแล้วถึง 24 ล้านเล่ม แล้วก็ซีรีส์มีคนดูมากมายแต่จริงๆแล้วความน่าสนใจนั้นน้อยลงขณะเดียวกัน นะครับความขัดแย้งในราชวงศ์อังกฤษนะครับกำลังสร้างความเสื่อมเสียนะครับให้กับทางราชวงศ์และก็ให้ความเสื่อมเสียให้กับประเทศด้วย ในเชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจฮะเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจนะปรากฏว่าตอนนี้สภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปกำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอังกฤษฝรั่งเศสและสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นหัวหอกสำคัญขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต ในการทำสงครามสนับสนุนยูเครนนะครับยุให้ต่อสู้กับฝั่งของรัสเซีย การคว่ำบาตรของฝั่งสหภาพยุโรป 22 ประเทศเกิดขึ้นยาวนานเกือบ 1 ปีแล้วนะครับ และการคว่ำบาตรที่เกิดขึ้นแทนที่ว่าจะส่งผลดี นะครับกับฝั่งสหภาพยุโรป กลับกลายเป็นส่งผลร้ายกับฝั่งสหภาพยุโรปนะครับสภาวะเศรษฐกิจโดยเฉพาะอัตราเงินเฟ้อนั้นพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องการพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเฉพาะอัตราเงินเฟ้อจนถึงขณะนี้ฝั่งสหภาพยุโรปยังคงไม่สามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์ได้ ต้องใช้วิธีการเปิดสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธและถูกตอบโต้กลับด้วยสงครามพลังงานแต่ทางกลับกันฮะรัสเซีย สภาวะเศรษฐกิจกลับดีขึ้นนะฮะมีการคาดหมายว่ารัสเซียจะแย่ลงแต่ปรากฏว่ารัสเซียได้ขายอาวุธมากขึ้นผลิตอาวุธมากขึ้นใช้แรงงานคนมากขึ้น ที่สำคัญส่งออกสินค้ามากขึ้นฮะการต่อสู้ในยูเครนส่งผลทำให้รัสเซียมีอิทธิพลมากขึ้นสงครามในยูเครนที่ยืดเยื้อยาวนานตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2555 ที่ผ่านมานะฮะแทนที่ว่าจะทำให้รัสเซียตกต่ำลงแต่รัสเซียกลับมีศักยภาพพุ่งสูงขึ้นขณะเดียวกันก็ได้ขายน้ำมันเพิ่มมากขึ้นและเป็นผู้กำหนด ราคาน้ำมันร่วมกับกลุ่มตะวันออกกลางนะครับที่นำโดยซาอุดีอาระเบียที่ชื่อว่ากลุ่ม OPEC Plus นะครับทำให้ราคาน้ำมันตอนนี้พุ่งสูงขึ้นในฝั่งสหภาพยุโรปประเทศไหนแข็งข้อกับทางรัสเซียรัสเซียก็จะปฏิเสธขายน้ำมันทำให้ประเทศนั้นจะต้องเผชิญกับอัตราเงินเฟ้อราคาน้ำมันที่สูงขึ้นราคาค่าไฟฟ้าที่สูงขึ้นรวมทั้งค่าประปาด้วยนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสาน รักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริศดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป
Kick.